ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และอยู่กับผม mystyle marvel อีกครั้ง และในวันนี้ผมจะมาเปิดทฤษฎีจากอนิเมะเรื่องใหม่ ToYourEternity หรือแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์ถือเป็นอีกหนึ่งอนิเมะคุณภาพในซีซั่นนี้ที่ท่านผู้ชมควรลองหาชมหาเสพมาดู ซึ่งในปัจจุบันนี้ผมได้ดูจบไปแล้ว1ตอน มาดูกันเถอะครับว่าจะมีความเป็นไปได้อะไรเกิดขึ้นบ้าง ในอนิเมะตอนแรกนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ที่มาของทรงกลมครับ ในฉากแรกเราจะได้เห็นมือปริศนาที่ถือทรงกลมอะไรบางอย่างอยู่ และมีเสียงบอกขึ้นมาว่าแต่เดิมแล้วมันเป็นทรงกลม แต่มันไม่ใช่ทรงกลมธรรมดาทั่วไป ทรงกลมนี้มีความสามารถในการเลียนแบบสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ตามแต่ถ้าปล่อยมันลงมาเพื่อให้มันได้เรียนรู้ถึงโลกมนุษย์ใบนี้ เชื่อเถอะครับว่าท่านผู้ชมก็คิดเหมือนกับผมว่าคือคนที่สร้างเจ้าลูกบอลนี้ขึ้นมาที่ผมคาดเดาจากยุคสมัยในอนิเมะเป็นไปไม่ได้เลยที่ในสมัยนั้นจะมีการสร้างสิ่งประดิษฐ์มีความสามารถในการเลียนแบบสิ่งต่างๆขึ้นมาได้ นั่นก็หมายความว่าผู้ที่สร้างมันก็คือพระเจ้าครับ พระเจ้าได้สร้างทรงกลมนี้ขึ้นมา อย่างแรกเลยครับ พระเจ้าสร้างทรงกลมนี้ขึ้นมาเฝ้ามองและเรียนรู้ถึงการกระทำของมนุษย์กับอย่างที่สองพระเจ้าส่งทรงกลมนี้ลงมาการตัดสินใจว่าเหล่ามนุษย์ควรจะถูกล้างบางหรือเปล่า ควรใช้ชีวิตต่อหรือไม่ นั่นเองครับ โจฮัน หรือเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งแรกที่เจ้าทรงกลมนี้ได้เลียนแบบ ในซีนนี้ทำให้เราได้รู้ว่าคนที่พระเจ้าส่งมานั้นมีความสามารถในการเรียนรู้และการฟื้นตัวเอง ที่มากกว่าสิ่งมีชีวิตทั่วไปบนโลกนี้ครับ แต่สิ่งที่เราอยากรู้นั้นไม่ใช่ทรงกลมนะครับ แต่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้าหมาตัวนี้ถึงได้รับบาดเจ็บ และเจ้าหมาตัวนี้ไปเจออะไรมากันแน่ จึงทำให้มันเกิดแผลเวอะหวะที่ขาหลังของมันอย่างนี้ เป็นไปได้ว่าแต่เดิมแล้ว มันออกเดินทางเพื่อตามหาอาหาร หรือออกล่าตามสัญชาตญาณของมันที่เป็นหมาป่านั่นเองครับจนกระทั่งหมาป่าตัวนี้ช่างโชคร้ายที่ต้องไปพบเจอกับสัตว์ร้ายในภูมิภาคแห่งนี้ และมันก็เดินทนบาดแผลมาอย่างยาวนาน เพื่อจะไปหาเจ้านายของมันจนกระทั่ง มันได้สิ้นลมอยู่ท่ามกลางกองหิมะเหล่านี้นั่นเองครับ จากนี้ผมจะเรียกชื่อทรงกลมนี้ว่าโจฮันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเล่าเรื่องอันนี้ออกเดินทางต่อจนกระทั่งไปเจอกับเจ้านายของมันจะเรียกชื่อเจ้านายมันว่าจินแล้วกันนะครับจินยังคงเชื่ออยู่สนิทใจว่าโจฮันที่มันเจอคือโจฮันตัวจริงที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่หาได้รู้เลยว่าโจฮันตัวจริงนั้นได้ตายกลางกองหิมะไปแล้ว โดยจากที่เราดูนะครับจินอยู่ท่ามกลางภูมิอากาศที่เลวร้ายแบบนี้ แม้ว่าคนในครอบครัวของเขาจะออกเดินทางสู่ดินแดนที่เรียกว่าแดนสวรรค์ไปแล้ว จินยังเป็นคนเดียวที่ยังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ และยังคงคอยการกลับมาของครอบครัวเขาอย่างโดดเดี่ยวนั่นเองครับ ข้อต่อมาครับคืออักษรที่สลักอยู่บนหินนะครับตัวจินนั้นเลือกจะออกเดินทางต่อเพราะคิดว่าจะไปดินแดนสวรรค์เหมือนกับคนอื่นๆเขาเลยเริ่มออกเดินทางกับโจฮันในระหว่างทางเขาจะได้พบกับก้อนหินที่สลักลูกศรเอาไว้เป็นลูกศรที่มีความหมายให้มุ่งหน้าต่อแต่เราลองคิดในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับถ้าไอหินที่เราเห็นนี่แท้จริงแล้วมันคือหลุมศพสัญลักษณ์บนลูกศร ที่หมายถึงมุ่งหน้าต่อหากแท้จริงแล้วคือการจากโลกนี้ไปสู่ดินแดนที่เป็นสวรรค์นั่นเองครับ และโจฮันได้ออกเดินทางต่อเพื่อตามหาแดนสวรรค์จนกระทั่งเขาไปพบกับหินที่มีลูกศรชี้ไปข้างหน้าหากแต่ว่า หินนั้นมีกากบาทสีแดงเอาไว้อีกทั้งเขายังได้พบกับหลุมศพที่น่าจะเป็นของคนที่เขารู้จักมากมายตั้งกองอยู่อีกทั้งยังมีซากรถเกวียนที่ได้พังเสียหายเนื่องจากการฝ่าพายุหิมะมาอย่างยาวนานและเป็นไปได้ว่าดินแดนสวรรค์แท้จริงแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าให้ได้รู้ว่าเหล่า นักผจญภัยที่ออกเดินทางนั้นที่ครอบครัวของจินหรือคนรู้จักของจินนั้นมักจะตายกันตรงนี้และผู้คนที่เหลือรอดก็ทำได้แค่ใช้ชีวิตต่อไปคนเริ่มตายลงไปทีละคนทีละคนจนกระทั่งตายกันจนหมดการไปดินแดนสวรรค์นั้นเป็นเรื่องเพ้อฝันที่ไม่ได้มีอยู่จริงหรืออาจจะเป็นเรื่องแต่งก็เป็นได้เพราะว่าไม่เคยมีใครที่ไปถึงแล้วกลับมาได้เลยตัวจินนั้นคิดว่า คนที่ไปถึงคงจะมีความสุขกับมันมากเลยไม่ได้กลับมาหากแท้จริงแล้วคนทุกคนที่ออกเผชิญหน้าและเดินทางไป ล้วนไม่มีใครได้กลับมาเพราะดินแดนไม่มีอยู่จริง ข้อต่อมาครับการยึดติดเมื่อจินเห็นแล้วว่าไม่มีใครออกเดินทางไปถึงดินแดนสวรรค์ความรู้สึกท้อแท้ที่เกิดจากความเหน็ดเหนื่อยและอาการป่วยของตัวจินทำให้จินไม่อาจผจญภัยต่อไหวอีกทั้งการที่จินความจริงว่าพรรคพวกเขาแต่ละคนแต่ละคนที่พยายามออกเดินทางสู่แดนสวรรค์ ไม่มีใครรอดเลย ทำให้จินเลือกที่จะกลับมาบ้านของเขาอยู่ได้ไม่นานจนกระทั่งเขาได้จากไป ด้วยโรคของเขาอาการป่วยบาดแผลที่มีอยู่แต่เดิมให้ตัวจินไม่อาจจะทนความเจ็บปวดไหวแต่ก่อนที่เขาจะตายเขากลับบอกว่าการยึดติดเป็นสิ่งที่เท่และยังบอกโจฮันอีกว่าให้จำเรื่องราวของเขาไว้ด้วยถ้าเราดูได้ตอนแรกๆนะครับจะเห็นว่าตัวของจินนั้นยึดติดกับเรื่องดินแดนสวรรค์มากและยังยึดติดอีกว่าจะมีคนตามมา จะมีคนกลับมาหาเขาถึงแม้เรื่องเหล่านั้นจะไม่มีทางเป็นจริงก็ตามแต่คำพูดสุดท้ายที่เขาพูดเขาบอกว่าการยึดติดเป็นเรื่องที่เท่แปลว่าความคิดเหล่านี้เขาคิดมาตั้งแต่เด็กแล้วทั้งเรื่องคุณย่าของเขาที่ยังคงรอนั่งรอให้ครอบครัวของเขากลับมาจนตัวจินยึดติดกับผู้คนและครอบครัวที่ออกเดินทางไปในท้ายที่สุดแล้วเมื่อจินจากโลกนี้ไปโจฮันก็เลือกจะแปลงกายกลับกลายเป็นตัวจินการที่โจฮันจะแปลงกายได้นั้นจำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแรงกระตุ้น ถึงแม้ว่าโจฮันจะออกเดินทางต่อแต่ยังคงจดจำเรื่องราวของจินไว้ได้อยู่และยังมีปณิธานดังเดิมที่จะออกเดินทางไปสู่ดินแดนสวรรค์นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปในวันนี้แล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาตลอดขอบคุณครับ